สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม Kunchai Gamer เช่นเดิมนะ วันนี้ผมจะมารีวิว map ที่มีชื่อว่า Go Fish นะครับ ก็หลังจากที่ผมหายไปนานนะครับ ก็ผมไปทำอะไรมานะครับ ผมก็ไปทำเครือนกแก้วมานะครับ ซึ่งผมจะขอบอกนิดนึงนะว่าผมไปทำ Discord กลุ่มของผมมาแล้วก็นะครับ กลุ่มผมก็ได้โดนยุบไปแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเล่นแบบนี้กันดีกว่านะครับ คือตอนที่ผมหายไปเนี่ยนะครับ คือมีคนสงสัยว่านะผมไม่ทำช่องแล้วเหรอครับผมปิดถาวรเหรออ่า ผมก็นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ถึงสิบไลค์นะครับ ผมก็ไปทำช่อง TikTok ของผมนะครับ ที่มีชื่อว่า Parrot Crunchy นะครับ ก็มีผู้ติดตามมัน พันแปดร้อย คนนะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่ไปดูก็ไปดูได้นะครับ โอเคทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการตกปลาดีกว่านะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวเรามาตกปลาดีกว่านะครับ ตอนนี้ใช้เบ็ดเริ่มต้นนะครับ ทุกคนก็นะครับ เราจะกดปุ่มนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งมันเหมือนว่าเราเขาจะให้เราทำการนะครับ กดปุ่มไปเรื่อยๆ ผมไม่เคยเล่นกันนะแบบ Go Fish นะ เคยเล่นแต่แบบ Fish นะครับทุกคน แล้วแบบ Go Fish เป็นยังไงนะ ผมยังไม่รู้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะครับ ก็โอ้ ผมกดไม่ได้ อุ้ยทำไงดีผมเล่นไม่เป็นทุกคนนะครับ อ่า โอเคทุกคน เดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับ ไปดูคู่มือการเล่นก่อนแล้วกันนะครับ
Five minutes later.
โอเคทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาตกปลาดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน วันนี้ก็มานะครับ ตอนนี้โอ้โหสุ่มได้เยอะนะทุกคนก็มาดูกันดีกว่านะครับ โอเคกดไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็นะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะได้นะครับ ในคลิปหน้ามีใครอยากให้ผมเล่นแบบ Fish บ้างนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับ ตามที่ผมบอกเลยนะ วันนี้ก็จะมาเล่นแบบ Go Fish ก่อนแล้วกันนะครับ แบบ Go Fish นะครับก็จะคล้ายกับแบบ Fish นะครับ แต่เพียงแค่นะครับ ลักษณะการเล่นไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีตัวเลขบอกนะครับว่าหนึ่งในกี่เท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้ผมได้หนึ่งในสิบนะครับ ก็ยังถือว่าไม่ได้ดีมากนะครับ โอเคทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะทำการนะครับ เป้าหมายของวันนี้เราจะไปที่เกาะนู้นนะครับ เกาะหิมะนะครับ ซึ่งก็คงไม่ไกลมากนะครับ โอเคนะครับ ก็ตกปลาไปเรื่อยๆนะครับ หวังว่าผมจะเจอตัวแรๆนะครับ ถ้ามีใครอยากให้มาเล่นแบบ Go Fish อีกนะครับ ก็บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ทุกคนดูนะครับ โอเคได้ของขวัญนะ ไม่รู้ว่ามีไว้ทำอะไรนะครับ แต่ที่แน่ผมยังไม่ได้เปิดเลย โอ้ ได้แบบ lucky เยอะนะครับ รอบนี้ก็จะทำการนะครับกดไปเรื่อยเลยนะครับ คือแบบเวลาผมพูดทีมันจะติดขัดมาก เพราะว่านะครับ มีใครหลายคนบอกว่า อ่ะผ่านผ่านไปเกือบปีแล้วยังไม่หายอีกเหรอ คือมันแบบโอ้โห พูดไงดีอ่ะ มันพูดยากนะครับ โอเคได้มามาน้ำนะครับ อ่ะเราไปขายปลากันดีกว่าทุกคนนะครับ ก็นะครับ โอ้ย มาร้านผิดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูของดีกว่าว่าเราควรซื้ออะไรดีนะครับ อันนี้จะเป็นเบ็ดแล้วก็เป็นที่ตกปลานะครับ ซึ่งเรายังไม่ซื้อกันนะ เรามาขายปลาดีกว่านะครับ ดูดิว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะทุกคน โอเคนะครับ ก็อันนี้จะเป็น fish trader นะครับ หรือว่าที่ขายปลานั่นเองนะครับ ถ้าใครเล่นแบบ Go Fish เนี่ยก็จะแบบขายกับคนนี้ได้นะครับ คือแบบเห็นแบบแบบนี้มีคนเล่น สองหมื่นนะครับ ก็เลยมาลองเล่นกันดูนะครับ โอเคครับ แล้วก็มี shop นะครับ shop อันนี้เป็นที่ตกปลามั้งแล้วเราเดี๋ยวเรามาซื้อคันเบ็ดกันดีกว่านะครับ โอเคนี่มีแต่ Robux นะครับ ซึ่งเราไม่มีเงินนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรามาซื้อเบ็ดเหล็กกันดีกว่า เอาละทุกคนนะครับ ก็นะเป้าหมายต่อไปนะครับ เราก็จะหาปลาดีๆนะครับ ซึ่งมาดูกันดีกว่าว่าผมจะได้ปลาอะไรนะครับ โอเคทุกคนนะครับก็นะครับเรามาดูดีกว่านะครับ ครั้งนี้เราก็เปลี่ยนเบ็ดแล้วนะครับ ทุกคนครับผมจะได้ปลาแล้วอ่าโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะ เราได้ปลาเทพเนี่ย อ่าเป็นปลาระดับสูงนะครับ ก็หนึ่งในห้าร้อยนะครับโอ้ถือว่าดีนะเนี่ยนะครับตัวนี้ก็นะเรามาดูดีกว่าว่าเราจะขายได้เท่าไหร่นะครับ โอเคไปที่ร้านเลยดีกว่านะครับอ่าไม่รอช้านะครับ ไปเลยนะครับคน อันนี้จะเป็นร้านขายปลานะครับ Fish Tag นะครับ Fish Trader ผิดนะครับ โอ้เก้าสิบสามโลโอเคนะครับขายเรียบร้อยแล้วนะครับ มาทุกคนนะครับเรามาทำการไปที่เกาะถัดไปกันเลยนะครับ ก็ไปที่ร้านขายเรือนะครับ แล้วก็ไปซื้อ เรือเลยนะเอา raft นะครับ ก็คือแพแหละนะครับไป แล้วก็อันนี้จะเป็น เรืออื่นนะครับ ซึ่งต้องปลดล็อกนะครับ ซึ่งใช้ Robux แล้วก็ใช้เงินเยอะมากนะครับ ทุกคนอ่าเราก็ทำการปลดล็อกเรือที่ไหนอะตอนนี้ผมหาที่ปลดล็อกเรือไม่เจอนะครับ คือที่แบบเกิดจุดเกิดเรือมันหาไม่เจอตอนนี้นะครับ แล้วประเด็นก็คือตอนนี้เรามีแค่ของแค่นี้ด้วยนี่ เราไม่เคยเล่นแบบ Go Fish แต่เราเคยเล่นแบบ Fish นะครับ เดี๋ยววันหลังจะอัดแบบ Fish ให้ดูนะครับ โอเคนะครับดูเหมือนว่าเราต้องไปที่อ่า shop ของเขานะครับ แล้วก็ทำการกดไปที่แพนะครับ โอเค เราก็จะขึ้นแพของเรานะ แล้วก็จะไปที่เกาะหิมะนั่นเองนะทุกคน เอาล่ะทุกคนนะครับก็เรามาอยู่ที่เกาะหิมะเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะโอเคเมื่อกี้มันได้ปลาหนึ่งในพันห้าร้อยนะครับซึ่งมันก็ถือว่าเยอะมากๆแหละทุกคนนะเปอร์เซ็นต์โอเคนะครับเราก็ทำการสุ่มไปเรื่อยๆนะครับโอเครอบนี้ดูเหมือนว่าเราจะทำการกดเร็วไปหน่อยนะครับคือแบบเมื่อกี้มันแบบไม่ได้นะครับคือเมื่อกี้ไม่ได้ปลานะครับโอเคทุกคนนะครับก็มาดูดีกว่านะตอนนี้ผมก็ อ่ะสุ่มไปเรื่อยอ่ะรอบนี้หนึ่งในเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งในสองร้อยห้าสิบนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวเรามาขายปลาดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวจะการจบคลิปเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะทำคลิปแบบไหนอีกก็รอดูกันได้นะครับ โอเคมานะครับก็แถวๆนี้ไม่มีขายปลาให้ขายนะโอเคอันนี้มันใช้ Robux ซื้อเพราะฉะนั้นเราจะไม่ซื้อนะครับโอเคเราขายเรียบร้อยแล้วนะครับได้แปดร้อยเจ็ดสิบสี่โอเคนะครับก็ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้กันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ